สวัสดีนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่พานนะครับ พาลูกหลานมาทดสอบธนูด้วยการแข่งขันว่าฝีมือไผสิเก่งกว่ากันเนาะ ให้มาแข่งขันมื้อนี้นะครับ กะให้แนะนำตัวครับ คนแรกครับ คนแรกคุณมอส
มอส
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมอสครับ สีเดียมผมครับ
อ้าว คนที่สอง
ครับ ผมชื่อไตเติ้ลครับ เอาชื่อจริงนะครับ
ชื่อปอกชื่ออะไรมาเลย ชื่อเล่นก็ได้ลูก
ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ลครับ
คุณพี่ใหญ่
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ
ครับ ชื่อมาร์คครับ สวัสดีครับ ชื่อวิโก้ครับ สวัสดีครับ ชื่อเซเว่นครับ
แนมกล้องนี่ติ
ชื่อพัดครับ สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับ สวัสดีครับ ชื่อฟิวครับ
อ้าว ว่าไงครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีทครับผม
โอ้ น้องพีทนะครับ
วัยรุ่นกอไผ่นะครับ
ธนู
วัยรุ่นกอไผ่ครับ
เสือกขาดนะครับเนาะ เอานะครับ มาเบิ่งการแข่งขันนะครับมื้อนี้เนาะ ลูกๆ สมัครเล่นแข่งธนูกับพร้อมทุกคนนะครับ มาฟังเสียงพร้อมๆ กันนะครับ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพีทครับ
อ้าว เอาเลยนะครับ เริ่มให้เวลา ระวัง ระวัง อ้าว ตัวเล็กเรานะครับ น้องคนเล็กสมัครใจคนแรก เอาพอ อ้าว น้องฟิวนะครับ เอาเริ่มเลยครับ
เปิดใหญ่นี่หว่าตัวนี้
ไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อย
เรื่อยๆ ได้ครับ แข่งต่อเลย
เอาแข่งไปเรื่อยๆ ลูก ยังไม่ได้สั่งให้หยุด อย่าเพิ่งหยุด
นอนครับ
เอา
รับยังไง
เอาพอ
อื้อ สีเสีย
ชื่อแจ็คครับ
เอาเชิญเลยลูก เร็วๆ ให้ 1 นาที
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย
ถอยคุณพี่ถอย
ใจเย็น ใจเย็น
อ้าว พอคุณแจ็ค
บ่เป็นเสียง มันเป็นคะแนน
เอาเริ่ม
ยังไงเสียง
เงียบเงียบลูกเงียบ เยี่ยม
ตัดไป
อ้าว พอ
ไตเติ้ล
ไตเติ้ล
ไตเติ้ลแล้วก็พระเอกของงานขึ้นเลย
เอาแนะนำตัวด้วย
ครับ ชื่อไตเติ้ลครับ
เอา
มีบอกฟิวได้หลายตัวนี้
แข่งไปเรื่อยนะครับ พร้อม
หัว หัวเดียว
ฟิว ฟิว เดี๋ยวให้น้องออกก่อน ออกก่อน ออกจากตรงนี้ ออกไปก่อนลูก พีท ออกก่อน
เสือกยาวไร
หยุด หยุด เอาเร็วๆ ทำเวลา มันใช้เวลาหนึ่ง
นี่ไหม มีศูนย์ขั้นธนูได้หวาน
เสือกเง่าผลว่าลูก
เสียงง่าโพด ใช้ว่าคนละ10 บาทเลยเอา
อ้าวพอ
ปีโป้
ไม่เตรียมตัวไม่ดีนะครับ
จักเสียงเดิน
ไปปีโป้
สามเสียงบูบังอาพี่หลายเสียงก็บูสวัสดีครับผมชื่อพี่โป้ครับ
เอาเชิญ เงียบเงียบลูกเงียบ
จังหวะนี้พี่พี่บอกพูดไป
อเมริกัน
ก็ไปเตรียมตัวเองรอบใหม่อีก
มันกินของ
อ้าวหมดอ้าวพอ
สี่เสียงสามเสียง
มาร์คมาขึ้น
บอกพี่หลายกูมูได้ตอนนี้
ครับผม
ใส่ยัง เก้า
โอ้ยไอ้มาร์กเอาเบิร์
ไอ้มากินขาด
อ้าวพอ
สามสี่ห้าเสียง
เซเว่น อ้าวชื่น เอานะครับเจ้าอ้วน สู้เขาได้ไหม
อย่าทะลุกูอีก
เงียบเงียบฟังฟัง
กัดเขียวอยู่ดังแก้วมาเลย
ห้าเสียง หกเสียง
อ้าวพอ
หก
ต้นกล้า
วะ
ไอ้
ครับผมชื่อต้นกล้าครับ
อ้าวต้นกล้านะครับพี่ใหญ่เราพร้อม
เยี่ยกาป้อ
พูดทำไมเรา
โกเศร้ากันนั่น
โอ้ยหยังว่ะ
โอ้
อ่ะอ้าวพอครับ
ฮะ
ไอ้สอง
มอส
เตรียมโตให้ดีคนนะ
อ้าวครับการแข่งขันไม่ใช่ได้ว่า
ชื่อมอครับ
อ้าวน้องมอสคน
เอ็ดดี
เก่งไง โอ้โหสี่เสียง ว้า
มาสี่
อ้าวพ่อ
สี่
อ้าวต่อไปรอบที่สอง
ครับเราจะคนเหมือนอ่ะ
ถอยลูกถอย เอา มีลูกเล่นอะไรทำเลย
ถ้าลูกเล่นไม่เกี่ยวกับคะแนนบ่ครับ
จ้าจะฟังเสียงธนู จะเล่นยังไงให้เสียงธนูมันออกมาได้หลายๆ เสียง เสียงช้าเสียงเร็วได้หมด อ้าว พอ
10
มา ฟิล
10 บาท
มันได้จักเสียง
บ่ทันแล้ว แห้งแล้ว ไม่แห้งนี่ เป็นคนไม่แห้งเลย
ได้หน่อยกว่าเขาเว้ย
สี่เสียง
อ้าว พอ
สี่เสียง
สาม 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 โอ้ย
มา แจ็ค
บอก
แปรลง
แจ็คเอานาง
โอ้ย เชือกสั้นโพด ตีหัวเจ้าของจริงหน่อย นั่น
อ้าว พอครับ
บอกบ่
เจ็บนิ้ว
พร้อม เอา เริ่ม
ออก ออกหัวฟิว
อ้าว พอ ไตเติ้ล
หกเสียง
ผลการแข่งขันออกมา ใครอันดับ 1 ครับ อันดับ 1 ไตเติ้ลครับ ยกธนูขึ้นด้วย อันดับที่ 2 มอส และอันดับที่ 3 ปีโป้นะครับ เป็นการแข่งขันของการละเล่นของเด็กอีสานเรานะครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอเค เอา โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย